สวัสดีค่ะ ครูศิริพรนะคะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น นักเรียนพอจะรู้ไหมว่าครูพามาที่ไหน ใช่แล้ว บทที่หนึ่งที่เราจะเรียนเลยค่ะ คือความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะอ่าจะมีกลุ่มอะไรบ้างนั้น ไปติดตามเลยค่ะ กลุ่มแรกที่ครูจะพาไปดูค่ะ คือกลุ่มพืชค่ะ พืชเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ นักเรียนลองสังเกตดูซิว่า ใบของพืชเป็นยังไงคะตอนนี้ ใช่แล้วใบของพืชมีการปลิวนะคะ จากแรงของลมนะคะ ซึ่งพืชเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ พืชสร้างอาหารได้เองจากอะไรคะ จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ภายในใบจะมีอะไร จะมีคลอโรพลาสต์ค่ะ และในคลอโรพลาสต์นั้น จะมีรงควัตถุสีเขียวที่พืชสร้างขึ้นนะคะ เรียกว่าอะไรคะ สารสีเขียวที่อยู่ในใบพืช เก่งมากค่ะ เรียกว่าคลอโรฟิลล์นะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะมายกตัวอย่างกลุ่มพืชกัน นักเรียนทราบไหมต้นนี้คือต้นอะไรคะ ต้นตะลิงปลิงนะคะ อ่า ต่อไป ต้นนี้มีลูกด้วยค่ะ ต้นอะไรเอ่ย ต้นมะนาว ต้นสุดท้ายที่ครูจะพาไปดูต้นอะไรคะ อันนี้คือต้นมะเขือค่ะ อ้าว เดี๋ยวเราไปดูกลุ่มที่สองกันเลยค่ะ กลุ่มที่สองคือกลุ่มสัตว์ค่ะ กลุ่มสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง แต่สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวร่างกายได้นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นปลาว่าสามารถว่ายไปมาได้นะคะ อ่า ต่อไป ยกตัวอย่างมีอะไรอีกคะ ในบ่อปลานี้มีอะไร หอยค่ะ หอยเห็นหอยไหมคะ อ่า หอยนะคะ เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ แล้วก็นี่เลยค่ะ นกค่ะ อยู่ในกลุ่มสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกลุ่มต่อไปค่ะ มาดูกลุ่มที่สามกันเลยค่ะ กลุ่มที่สามคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ อ่ะ สิ่งที่เราเห็นนี้ นะคะ มันคืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือราค่ะ รานะคะ อ่า จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ เป็นกลุ่มของสิ่งมีชีวิตนอกเหนือจากกลุ่มพืชและกลุ่มสัตว์นะคะ อ่า บางชนิดเนี่ย สามารถสร้างอาหารได้นะคะ บางชนิด สร้างอาหารไม่ได้ นะคะ บางชนิดช่วยย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่น แล้วก็บางชนิดเนี่ยเคลื่อนไหวร่างกายและก็สามารถเคลื่อนที่ได้ค่ะ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เชื้อราเนี่ย มีประโยชน์กับคนเราไหมคะ ไม่มีค่ะ อ่า บางชนิดเนี่ยมันอาจก่อให้เกิดโรคกับคน สัตว์ หรือว่าพืชได้ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ อ่า อันนี้คือเชื้อราที่มันอยู่ในผลไม้ค่ะ เชื้อราเนี่ย ราไม่ได้อยู่ในแค่ในขนมปังนะคะ บางครั้งเนี่ยมันอยู่กับผลไม้ เวลานักเรียนจะกินผลไม้อะไรนักเรียนต้องดูดีๆนะคะ อย่าคิดแค่ว่าราอยู่ในขนมปังนะคะ อ่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในกลุ่ม ที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ได้แก่อะไรคะ ใช่แล้วได้แก่ แบคทีเรีย เห็ด รู้จักเห็ดไหมคะ เคยกินเห็ดไหม ใช่ เห็ด แล้วก็รานะคะ อ่า ส่วน อีกอันนึงค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเพิ่มเกร็ดวิทย์น่ารู้ให้นักเรียนนะคะ จุลินทรีย์ รู้จักจุลินทรีย์ไหมคะ ก็เช่นพวกรา แบคทีเรีย ยีสต์ นะคะ เหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าไหม ไม่ค่ะ ต้องใช้กล้องอะไรในการดู กล้องจุลทรรศน์ค่ะ จุลคือสิ่งที่มันเล็กๆนะคะ และก็เคยเห็นไหมจุลินทรีย์บางชนิดเนี่ย มีประโยชน์กับเรา สามารถนำไปผลิตยารักษาโรค หรือหมักอาหารต่างๆ เวลาที่เขาจะทำขนมปังเนี่ยค่ะ เขาจะหมักด้วยยีสต์
เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากที่เราเรียนรู้ไปแล้ว กลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งสามกลุ่มนะคะ อ่า เดี๋ยวครั้งหน้าครูจะพานักเรียนไปสรุปจากที่เราเรียนในวันนี้นะคะแล้วก็ทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ